สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ GMTEEN Channel นะครับ กับผมเช่นเคย แมทไอครับ แล้วก็เกม Medal of Honor กันนะครับผม ครับครั้งนี้เราจะเล่นเป็นแบรดนะครับผม หลังจากผ่านภารกิจที่แล้วไปแล้วนะครับผม แล้วก็เกือบแทบเอาตัวไม่รอดนะครับ ก็ดีที่ได้เฮลิคอปเตอร์สองลำนี้มาช่วยนะครับ โดยครั้งนี้เนี่ยเราจะเล่นเป็นหนึ่งในคนขับ ที่มาช่วยครั้งที่แล้วนะครับผม เอ้ยจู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  ผมโดยครั้งนี้ครับเราก็จะได้มาขับ เฮลิคอปเตอร์กัน แต่ก็ไม่เชิงขับหรอกครับ เพราะ ทางเกมเนี่ยเขาบังคับ ทิศทางของเครื่องให้ แต่ว่า เราเนี่ยครับจะมีอิสระในการยิงนะครับผม เราจะยิงยังไงก็ได้ครับ โอ้ เขาให้เราทำอะไรเนี่ย โอเค โอ้พวก โอ้นั่น มอต้านี่นะ รู้สึกว่าพวกออกกิออกออกฮิดานะครับผมจะตั้งเป็นมอต้าเอาไว้นะครับผม ปืนใหญ่ นั่นไง ตั้งแล้วจริงๆด้วย โอเค ทางเราจะต้องทำลายพวกป้อมพวกนี้นะครับผม เรียบร้อยแล้ว อ้าวโอเคทำลายที่เหลือนะครับผม โดยเนี่ย Hellfire เนี่ยครับผมเราสามารถไปตั้งค่าได้นะครับที่ setting ยังยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเคครับเหลือจุดหนึ่ง เนี่ยเนี่ย ตั้งเลยตั้งเลย ยิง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  ตูมว้าเละเป็นโจ๊ก ฮ่าฮ่าฮ่า ครับถ้ามีเสียงอื่นแทรกแซงก็ขอขอประทานอภัยด้วยนะครับผม แถวบ้านมีทำงานอยู่ มีการก่อสร้างอยู่นะครับถ้ามีเสียงเข้าก็ขอโทษด้วย เขาให้เราทำอะไรเนี่ย อย่า ไม่มีงั้นเหรอ ไปเร็ว ไปต่อกันเลย นั่นมันเมืองนี่ ไหนเนี่ย นั่นไง ยิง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  เฮ้ยเอียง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  เอียงขึ้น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 แหละนั่นแหละนั่นแหละ อาร์ พี จี อะไรนะบอก อาร์ พี จี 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 เออเออเออนี่ไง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 โอ้ อ่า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 นี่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  เฮ้ย เนี่ยยิงไม่ถึงกันเหรอ เฮ้ย อย่านะอย่านะอย่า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  เสียงเพลงนี้ อย่างร็อกครับท่านทั้งหลาย นี่นะนี่นะ เฮ้ยไม่ตึงยังไม่พังเลย พังสิ
This is cold. There are targets everywhere.
หมดยัง โอ้นี่แน่
Going on here?
นี่แน่เป็นไง เออคิดจะมา ปรับมือกับข้าเลย เร็วอีกร้อยปีไอ้น้อง
Zero six, we have a few sporters.
หมดยังหมดยัง เจ้า
Yeah, that last R P G's left us pretty good. I'm a master caution and a negative thirty millimeter. So you had no gun.
เฮ้
Control, but it'd be a shame to R P G with those targets out there. Well, your gun is operational.
น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ
It's simple.
ไปเร็วไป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 ต่อเร็วไปต่อไปไป ไปเลยย่าฮ่าฮ่าฮ่า
Wilco, switching tabs.
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ่านี่ไง
Zero six, I have target.
นี่ไงศัตรู
Zero six, I'm
เฮ้
engine going low.
ไปต่อเลย เฮ้ นั่นไงอยู่นู่นอยู่นู่นยิงเปิดเลยยิงเปิดเลย
Top of that ridge, too close for hellfire. Zero six, bump up to altitude and acquire targets.
หน่อยแน่
R P G,
หัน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 กลับหันกลับหันกลับหันกลับ เฮ้ยเออเออ เรียบร้อยล็อก เรียบร้อย
R P G, twelve o'clock in the
โอ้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  โอ้โอ้โอ้ นี่ไง
Target effect, Charlie Mike. Zero six negative. Let's stay on mission and find the mortars.
เร็ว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 ไปต่อไปต่อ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 
Not at bingo yet, running about eight hundred pounds.
เร็ว
Let's continue to acquire and engage these targets.
นี่ตรงนู้น โอ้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 
Buzz in the pedals now.
เนี่ยนี่เหรอ
Zero six, I have targets everywhere.
เออ โอ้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 ขับดีๆสิ อยู่ข้างหน้าเลยเหรอ เฮ้ย เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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 จัดการจัดการให้หมดจัดการหมด
R P G, take up that position. I marked it.
ล็อก เรียบร้อย
We have squirters down below. R P G, get that guy. One o'clock.
ไม่หมดอีกเหรอ ยิงนานเนาะ เยอะเนาะ ล็อกยิง เรียบร้อย เยี่ยมเลยยอดเยี่ยม อืมอืมยังอยู่อีกเหรอยังรอดอีกเหรอโอ้อยู่มุมลึกเหรอ เฮ้ยไม่จบใช่ไหมเนี่ย โอ้ย หลบเยอะเนาะ หมดยัง โผล่หัวออกมาสิ
Negative. They're wasted. Position eliminated.
หมดแล้วหมดแล้ว มาละไปเถอะ คิดว่าหมดแล้วนะ
Six, Wilco. You're definitely in bad guy land. Stay close.
หมดแล้วไปต่อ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  โอ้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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
No joy. Where are these guys?
เอ้ยอืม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 
Target acquired. Take the shot, zero six. What the fuck? Breaking right. There's a lot of activity here.
อ่า
Mortar behind those rocks. Take out that cover.
เออเออเออ อ้าวเฟลเลยเหรอเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย หน่อยแน่ เฮ้ยเอ้ยโอ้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 ไม่ยอมไม่ยอม ต่อต้านต่อต้านยิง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 
Target acquired. Take the shot, zero six. What the fuck? Breaking right. There's a lot of activity here. Mortar behind those rocks. Take out that cover.
ไม่หมดอีกเหรอเนี่ยตรงนี้เนี่ย
Take out the triple A. Rockets, rockets.
โอ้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  เร็วสิ
I have eyes on the mortar. Hold the destination.
ล็อก เปิดระเบิดเลย ยิงระเบิด ยิงจรวด ยิงตูมเย้
The position is destroyed.
อืม นี่ไง เอ้ย